ห่างหายไปจากแบบอีเวนท์ที่เราไม่ได้เจอไม่ได้แฟนคลับอะไรไปสักช่วงหนึ่งเนาะประมาณหนึ่ง
อืม
พอได้กลับมาเป็นไงบ้างครับได้ออกงาน
ตื่นเต้นครับช่วงหลังๆก็เริ่มค่อนข้างได้กลับมาเจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับก็
เออ
เจอกันค่อนข้างตลอดนะใช่ไหมเราก็เจอกันตลอดนะใช่ไหม
เออ
เออแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้อาจจะแบบโอเคอาจจะมีการเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรอย่างงี้ที่เราแบบ
อ๋อ
ซุ่มซ้อม <laughs> ตั้งใจลองพยายามทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็พร้อมเจอทุกคนแน่นอนแล้วก็23นี้เดี๋ยวเจออีกแน่นอนครับผม
อืม เออก็
เจอพี่ๆสื่อด้วย 23 นี้
เจอพี่สื่อด้วยเออ
ใช่ไหม
ใช่จะเป็นเจอกัน
ครับผม
ในงานอะไรโอกาสอะไรยังไงครับพี่ครับวันที่23นี้จะมีงานอะไรพิเศษ
ก็เจอได้นะครับที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะบอกเลยว่า
อ๋อ
เซอร์ไพรส์เพียบเยอะมาก
เออ กี่โมงเขาบอกเขาถามมาว่ากี่โมง
เดี๋ยวจะแจ้งฮะเดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะแจ้ง เออก็จะมีโชว์พิเศษอะไรเหมือนเดิม
มีแน่นอนครับผม
เออจัดเต็มเออ
จัดเต็ม เรียกว่าจัดเต็ม แบบกำลัง run อยู่ว่ามีอะไรบ้าง
เออมีอะไรบ้างเออ
จัดเต็ม
ก็จะได้เห็นกันในงานนี้
อะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็น
อ๋อ
ก็จะยังไม่ได้เห็น
เอ
<laughs> ก็จะได้เห็นครับ
อ อ่ะเรื่องงานเพลงของเราครับพี่กับปล่อยมาเรียบร้อยแล้วซิงเกิลเป็นไงบ้างครับ feedback ดีเลย
ดีใจครับดีใจมากๆก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่น้องๆแฟนคลับแล้วก็พี่น้องๆทุกคนเลยนะครับผมที่สนับสนุนกันอย่างเต็มที่มาโดยตลอดเลยก็ เพลงแรกอะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงมันจะขนาดไหนจากคนที่ ไม่มั่นใจเลยเรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราถามว่าตื่นเต้นไหมทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งนะเมื่อกี้ที่ร้องเพลงวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคือเหมือนแบบว่า ก็คงต้องทำไปเรื่อยๆเนาะต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็ การที่เราได้ออกเพลงแรกเราเริ่มรู้แล้วล่ะว่าเราต้องพัฒนาอะไรบ้างเราต้องเพิ่มเติมอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ดีใจแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนชอบแล้วก็หวังว่าจะเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนได้มีความสุขนะทุกครั้งที่ฟังหรือทุกครั้งที่ดูแบบ แค่ได้อมยิ้มเราก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว
อืมเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้างครับกับเพลงนี้ครับ
ก็หมดเลยครับ <laughs> หมดเลยครับตั้งแต่แรกเลยว่า
โอ้
ตั้งแต่ดูว่าใครจะมาร่วมงานกับเราตั้งแต่ประชุมตั้งแต่ ตอนที่พี่แอมเขียนเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปยาวไปจนถึงทุก process นะฮะจนถึงแบบว่าจนถึงการ ถ่าย MV เข้าประชุมตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ รู้สึกว่ากว่าเพลงเพลงนึงมันจะออกมาได้อะ ผมมันยากมากเลยนะมันยากมากๆแล้วเรารู้สึกว่าเรา respect พี่ๆทุกคนที่อยู่ในวงการเพลงมากๆว่า คือทุกคนอ่ะเหมือนไม่ว่าเราจะไปเจอใครอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะให้ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ advice เราแบบ
อืม
เยอะแยะมากมายมากๆแล้วเรารู้สึกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆจริงๆครับ
อืม
คือ ทุกคนตั้งใจแบบตั้งใจไปพร้อมๆกับเรามากๆทีมงานทุกคนตั้งใจไปพร้อมกับเราคือเพลงเพลงนี้ไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเพลงของอัพแค่คนเดียวด้วย อยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นความตั้งใจของทุกๆคนที่ร่วมกันทำเพลงนี้ขึ้นมา
อืม feedback ก็ค่อนข้างดีเลยหนึ่งเดือนก็ยอดเป็นหลักแสนกว่าเรียบร้อยแล้วเออพี่อัพเรารู้สึกไงบ้างแฟนคลับแบบ
ครับผม ได้อยู่ครับผมครับ
support ให้การสนับสนุน
ดีใจครับผมดีใจมากคือทุกครั้งที่เราพูดขอบคุณยังไงมันก็ มันอธิบายความรู้สึกขอบคุณเราไม่พอจริงๆ ก็หวังว่าจะได้ทำผลงานดีๆ แล้วก็ ทำ ทุกอย่างเลยอ่ะแบบมันไม่ใช่ผลงานทำทุกอย่างเลยแล้วกันว่า อยากทำให้มันดีกว่านี้อยากทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนได้
อืม
มีความสุขแล้วก็ภูมิใจที่คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอดครับ
อืม
พี่อัพค่ะจากที่พี่อัพพูดเมื่อกี้ว่าจากคนที่ไม่มั่นใจในการร้องเพลงวันนี้แบบมีเพลงเป็นของตัวเองเนี้ยทลายกำแพงตัวเองตรงนี้ยังไงบ้าง
เออ มีซิงเกิลแล้ว
ก็ จากเมื่อก่อนอย่างเงี้ยช่วงปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยพอเราเริ่มรับงานมากขึ้นเราเริ่มมีงานที่แบบว่าเฮ้ยต้องร้องเพลงนะต้องอะไรอย่างงี้นะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คือไม่มั่นใจแบบไม่มั่นใจเลยตัวสั่นมือสั่นแบบ หายใจไม่ออกถามพี่จัดได้เลยแบบวันนั้นคือแบบไม่พูดกับใครเลยอ่ะแบบไม่คุยกับใครเลยทั้งที่เราเป็นคนแบบเวลาแบบอยู่กับพี่ๆเนาะแบบพี่แบบ makeup พี่ hair อะไรอย่างเงี้ยพี่สไตลิสต์ต่างๆก็เราจะเป็นคนแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นคือไม่คุยกับใครเลยแล้วแบบว่า เราก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วแหละว่าเรา หรือเราจะต้องพัฒนาสิ่งนี้เนาะ
อืม
หรือเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้มันดีขึ้นเนาะ
อืม
เราก็เลย คุยกับพี่จัดเมื่อตอนปลายปีว่า อยากจะทำอะไรในปีนี้ปี 2022 อยากพัฒนาส่วนไหนอยากก้าวข้าม ส่วนไหนที่เรายังไม่เคยไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอยากร้องเพลงให้ดีกว่านี้ อยากให้เราสามารถขึ้นไปโชว์ได้ขึ้นไปร้องเพลงได้ขึ้นไปเต้นได้กรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาไม่คิดว่าจะมาแบบเป็นเพลงแบบเป็นเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เราเซตไว้ว่าเราจะต้องทำเพลงนะมันทำให้การพัฒนาหรือว่าการเรียนรู้ของเรา
เนาะ
มันเพิ่มความตั้งใจเพิ่มความเต็มที่เข้าไปอีก
อืม
คือถามว่าทุกวันเต็มที่ไหมก็เต็มที่แต่ว่าพอเรามีอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วอะ เราเลยต้องยิ่งทำมันให้ดีกว่าเดิม
เออ
ทำมัน พยายามสู้ไปข้างหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอันนี้จะ plan ปล่อยต่อเลยไหมพี่อัพเราเตรียมไว้ไหมเอาซิงเกิลสองหรืออะไรต่อไปอย่างเงี้ย
บอกได้ไหมฮะเอ้ยเอ้าโห
อุ้ย อุ้ยหลุดแล้วแสดงว่าต้องมีอ่ะพี่ถามต่อแล้วกันแบบพี่อยากรู้อ่ะแสดงว่าอาจจะ plan ไปแล้วมีต่อไปแล้วซิงเกิลที่สอง อ่า เออ
ก็ไม่แน่
อ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไอ้เอ้า
หลุดเองนะอ่ะถ้ามีแนวอะไรมันจะเปลี่ยนไปไหมหรือมันจะอะไรยังไงไหมพี่อัพนิดนึง
ก็
ถ้าสมมุติ
รอติดตามละกัน
เอ
รอติดตาม
อเออ
ครับผม
แต่ในใจจริงเราก็อยากทำอยู่แล้วแหละมันจะมีแบบซิงเกิลที่สองต่อไปเรื่อยๆถ้าเรา
คือเหมือนพอได้เริ่มทำเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออมันก็ดี
ถามว่ามัน enjoy กับมันไหมก็ enjoy นะแล้วก็สนุกแล้วก็ดีใจที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนชอบด้วยแล้วก็
อืมอืม
หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขแบบทุกครั้งที่ได้ฟังหรือได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
แย้ม plan ซิงเกิลที่สองเนาะที่พาดหัว อ่ะงานแสดง
หันดีกว่าหันด้านนี้ดีกว่า
เอาไปงานแสดงบ้างลูกงานแสดงงานแสดงครับอ่ะ
ครับผม นักแสดงก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับผมก็ยังมีอีก เดี๋ยวมีถ่ายอีก มีถ่ายอีกในระดับหนึ่งแล้วงานที่เคยถ่ายไปแล้วก็
เออ
รอออนอยู่เช่นกันครับผมก็ความจริงก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วก็
เออ
การแสดงเนี่ยเราก็อยากจะพัฒนาบางส่วนของเราด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มีการไปเขาเรียกว่ารับมีดใหม่ รับมีดใหม่สักทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยรอติดตามได้เลยครับผมมีแน่นอนไม่ได้ห่างหายไปไหนแน่นอนครับผม
บทบาทละมันจะเปลี่ยนอะไรไปจากเดิมจากอะไรไหมพี่อัพ อ่ะพี่แอบถามอีกแล้วเหรอ
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
เหงื่อแตกตายแล้ว
<laughs> มีครับมีแน่นอนเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ
เออ อืมก็คือแบบ มีให้ได้ติดตามกันเลยเนาะทั้งงานเพลงงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับทำทุกอย่าง <laughs> ทำทุกอย่าง
แฟนมง fan meet ล่ะหลายคนแบบว่าอยากเห็นอยากให้มีอยากให้จัดช่วงนี้เขาก็จัดกันหลายต่อหลายคน
เคย
ที่ไปมาเยอะมากเลยลูก
ก็มีหลายคนติดต่อมาเช่นกันครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าจะประกาศอะไรบ้างละกันครับผม
อืม อืม แต่ก็มีเนาะ fan meet ก็มี กับพี่กรมพี่ก้าวล่ะจะมีไหมวันก่อนพี่ไปถามพี่ก้าวพี่ก้าวบอกถ้ามีก็แบบต้องดูก่อนต้องไปถามผ่านผู้ใหญ่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ตามนั้นแหละครับ ก้าวตอบแล้วก็ตามนั้นเลยครับผมก็
เออแต่ในใจเราล่ะในใจเราว่าเออถ้ามีพร้อมอะไรประมาณไหนขนาดไหนกับพี่ก้าว
อะไรนะ ถ้าพร้อมถ้ามีก็อยากจะ
อ่า
อยากมี
มี
สนุกทำงานกับพี่ก้าวสนุกตลอด
ช่วงนี้ยังได้เจอหรืออะไร
เจอครับเจออยู่
เจอกันอยู่
ยังเจอกันอยู่ครับ
อืม ก็
สนุกดีครับก้าวน่ารัก
น่ารักเนาะ
น่ารัก
รักเนาะ
น่ารัก
อ๋อโอเคพูดกันว่าล่ะ ไปไม่เป็นละโอเคไหมทุกคน โอเคขอบคุณพี่อาร์มครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
insert ถ่ายรูปกันไป
พี่อาร์มค่ะวิดีโอกล้องกลาง
พี่อาร์มกล้องพี่หน่อย อ่ะก็วิดีโอเลย ตื่นเต้นเหรอเออตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่า
บ๊ายบายเลยค่ะ
อ่ะ bye bye ทำท่าน่ารักคิกขุขมุขมิขมุขมุเออท่าเต้น เต้นเพลง UP TO YOU เมียอ่ะ
เรียบร้อยไหมคะ ได้ค่ะ
แล้วขอ
ขอถ่าย